บรรยากาศการคัดเลือกทหารประจำปี 2566 ที่หอประชุมอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี มีชายหนุ่มที่ต้องเข้ารับการคัดเลือกจำนวน 500 คน และถูกคัดเลือกเข้าเป็นทหารกองประจำการ 2 ปี จำนวน 142 คน โดยมีผู้สมัครเข้าเป็นทหารจำนวน 17 คน ปรากฏนอกจากมีชายไทยที่ต้องเข้ารับการคัดเลือก ก็ยังมีเพศสภาพเป็นสาวประเภท 2 เข้ารับการเกณฑ์ทหารจำนวน 10 คนซึ่งแพทย์ทหารได้ทำการตรวจฮอร์โมน เพื่อยกเว้นให้กับบรรดาสาวประเภท 2 ที่มีการแปลงเพศ หรือมีระดับฮอร์โมนเป็นหญิง ไม่ต้องเข้าเป็นทหาร ด้านนายยานินสายธนูอายุ 20 ปี สาวประเภท 2 ที่เข้ารับการตรวจเลือกครั้งนี้ ให้ความเห็นเกี่ยวกับการเข้ารับการคัดเลือกเป็นทหารกองประจำการ โดยส่วนตัวไม่ต้องการเป็นทหาร เพราะต้องการไปประกอบอาชีพอย่างอื่น พร้อมเห็นว่าสมควรยกเลิกการเกณฑ์ทหาร เพราะคนที่เป็นเกย์และสาวประเภท 2 ก็ไม่อยากมาเกณฑ์ทหารเป็นส่วนใหญ่ จึงเห็นด้วยกับนโยบายที่จะให้ยกเลิกการเกณฑ์ทหาร และใช้วิธีรับสมัครผู้สนใจเข้าเป็นทหารแทน